ถ้าหากว่าวันนี้นะคะเพื่อนๆอ่ะอยากทำอะไรใหม่ๆนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ ใช้เคล็ดลับนี้นะคะ สามารถตัดเวรตัดกรรมต่างๆ ที่เราหรือแม้กระทั่งเราพูดผิดผิดสัจจะอะไรก็แล้วแต่ได้ทุกเรื่องค่ะ ให้ใช้คำว่าขอโทษตัวเองนะคะ ให้อภัยตัวเองค่ะเพื่อนๆ เราจะให้อภัยใครก็ไม่เท่ากับให้อภัยตัวเองค่ะ พอเราให้อภัยตัวเองปุ๊บเราก็ให้อภัยคนอื่นค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ลุยทำความดีเลยค่ะ ทำความดีเพิ่มทำความดีเพิ่มตลอดเวลาค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะชนะใจตัวเองค่ะนะ เพื่อนๆต้องให้อภัยตัวเองค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้เพื่อนๆนะเคยเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องแย่อะไรในชีวิตก็แล้วแต่ค่ะ จงบอกกับตัวเองแบบนี้นะคะว่า เราอ่ะจะไม่เอาเรื่องแย่ๆเข้ามาในสมองของเราในชีวิตของเราอีกแล้วค่ะ ต่อไปเนี้ยฉันจะกำหนดชะตาชีวิตของฉันเอง ฉันจะสร้างตัวตนใน TikTok เนี่ย ให้ประสบความสำเร็จให้ได้ ฉันจะช่วยเหลือผู้คนใน TikTok เนี่ย ให้มีรายได้เยอะๆ เหมือนที่ฉันเคยทำมาได้ในอดีต ฉันจะเรียนรู้และก็พัฒนาตัวเองอ่ะ ให้สวยให้หล่อให้บุคลิกดี ให้หาเงินเก่งขึ้น เก็บเงินเก่งขึ้น ฉันจะเสกยอดกลางอากาศจากทุกช่องทางที่ฉันมีค่ะ ให้เราจงมั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าเพื่อนๆ ว่า TikTok เนี่ย จะทำให้เพื่อนๆอ่ะมีรายได้เยอะๆ เหมือนที่ครูบาอาจารย์เราทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ TikTok นะ อธิษฐานจิตค่ะ ขอบคุณ TikTok นะ ขอบคุณ เอ ไอ นะ รักนะ ขอบคุณทีมงาน เอ ไอ ขอบคุณที่ช่วยเราอ่ะ ให้มีผู้คนเห็นช่องของเราเยอะๆ ขอบคุณที่ทำให้เราอ่ะมีกัลยาณมิตร มาทำความดีกับเราเยอะๆ หรือแม้กระทั่งมาขายสินค้ากับเราเยอะๆ เราอยากจะให้คนที่มาขายสินค้ากับเราเนี่ย ให้เขามีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว เราอยากให้ทุกคนรอดและรวยมีเงินก้อนปลดหนี้ ขอให้ เอ ไอ ช่อง TikTok เนี่ย ส่งให้มีผู้คนมาเห็นเราเยอะๆหน่อยนะ รักนะ ขอบคุณ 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 แล้วก็ขอบคุณใครอีก ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณกัลยาณมิตรจากหัวใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณนะ รักนะ ขอบคุณที่ให้เราเจอแต่กัลยาณมิตรที่พลังบวก เจอแต่คนที่แบบให้กำลังใจเรา เจอแต่คนที่ส่งเสริมลูก อ่ะ ให้เราบอกองค์พ่อพระพิฆเนศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหรือพระเจ้า หรือกฎแรงดูดกฎจักรวาล ขอบคุณ กฎแรงดูดกฎจักรวาล ขอบคุณคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วัน ขอบคุณครูลุง ขอบคุณกัลยาณมิตรใหม่ๆที่เราไปติดตามทุกคนที่ทำให้เรารู้ว่าเราอ่ะ เมื่อเราอยู่ใกล้คนที่เก่งอ่ะนะคะ พี่เนี่ยจะชอบไปติดตาม